เมื่อโกฮังเห็นบีเดลนั่งเบื่ออยู่บนม้านั่ง เขาคิดถึงนางเพียงผู้เดียว เขาไม่ชอบความรู้สึกที่ตัวเองละเลยภรรยาเพื่อไปพูดคุยสนุกสนาน แม้นางจะอยู่ใกล้ๆก็ตาม นั่นเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องยุติการสนทนากับทรังแห่งจักรวาลที่ สิบสอง และหมายเลข สิบหก อย่างกระทันหัน ทั้งที่เขายังมีคำถามมากมายที่อยากจะถาม แต่ก็แค่เลื่อนเวลาออกไปเล็กน้อยเท่านั้น โกฮังสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับปัง โกฮังไปถึงกำแพงเตี้ยๆที่กั้นระหว่างเขากับบีเดล และสังเกตว่านางไม่ละสายตาไปจากเขาเลย ตั้งแต่เขาออกจากจักรวาลที่ สิบสอง เขาก็โดดข้ามกำแพงอย่างง่ายดายแล้วไปนั่งข้างภรรยาโอบแขนรอบแผ่นหลังของนาง ฉันเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ทรังจากอนาคต คุณก็รู้ตอนสู้กับเซล เดี๋ยวก่อน หา คุณพูดเรื่องอะไรน่ะ บีเดลขัดขึ้นมา เราคุยกับเขาไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนี้ หืม อะแฮมโกฮังอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านซ้ายของคนที่นั่งอยู่กับบีเดลแกล้งกระแอมเสียงดังเพื่อให้เป็นที่สังเกตว้าฉันเข้ามาผิดจักรวาลนี่ว่าโกฮังตะโกนเสียงดังหน้าแดงด้วยความเขินอายแล้วรีบลุกขึ้นยืนก่อนจะหันไปขอโทษคู่แฝดของตัวเองทันทีผมขอโทษจริงๆนะไม่เป็นไรมั้งโกฮังอีกคนหัวเราะเขาจะไปโกรธตัวเองได้ยังไงกัน บีเดลจากจักรวาลที่สิบหกกลับพบว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับโกฮังที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วถึงสองคน นางเองก็หน้าแดงด้วยความเขินอายเช่นกัน ข้างๆนางบีเดลได้ยินเสียงแผ่วเบา นี่โกฮังทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ บีเดลจากจักรวาลที่สิบแปดเดินเข้ามาใกล้พวกเขายิ่งแย่เข้าไปอีก นางเดินผ่านจักรวาลที่สิบเจ็ดมาคนเดียวอย่างไม่สะทกสะท้าน เดินเฉียดผ่านเซลล์ที่จ้องตามองนางด้วยสายตาเงียบงัน แม่จ๋าปังโผล่มาจากข้างหลังแม่ของตน พร้อมกับปังจากจักรวาลที่สิบแปดซึ่งมาจากอีกทิศทางหนึ่ง โชคดีที่เด็กทั้งสองแต่งตัวต่างกันทำให้แยกออกได้ง่ายไม่เหมือนกรณีของโกฮังและบีเดล สวัสดีจ้าปังบีเดลทักทายลูกสาวโดยยังคงนั่งอยู่บนม้านั่ง ปังจากจักรวาลที่สิบแปดอยากพูดคุยกับแม่จากอีกจักรวาลแต่ก็สังเกตเห็นได้ทันทีว่าอีกฝ่ายวิ่งตรงเข้ามาพร้อมรอยยิ้มแม้จะแต่งตัวต่างกันแต่ปังทั้งสองก็จำกันได้ทันทีและกระโดดเข้าหากันด้วยเสียงหัวเราะ มันแปลกมากเลยเด็กทั้งสองพูดพร้อมกันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอตัวเองจริงๆคนหนึ่งพูดด้วยความดีใจฉันก็เหมือนกันแบบนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วใช่เลยฉันก็คิดเหมือนกันโชคดีนะที่ฉันเอากล้องมาด้วยฉันก็มีเดี๋ยวไปเอาก่อนปังจากจักรวาลที่สิบแปดว่าไม่ต้องไปด้วยกันเลยดีกว่าปังจากจักรวาลที่สิบหกตอบกล้องฉันอยู่ใกล้กว่าปังคว้ามืออีกคนแล้วพาเดินเข้าไปในห้องพักของจักรวาลที่สิบหก ร่างอีกคนของนางตอบสนองทันทีปกติฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่นะถึงแม้ว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกทั้งคู่พูดพร้อมกันนางหัวเราะอีกครั้งแล้วเดินต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนปังที่ใส่เสื้อยืดกระซิบเบาๆคุณตายังหลับอยู่เลยอย่าทำให้เขาตื่นนะคุณตาก็มาได้หรอศิษย์ของโกคูแห่งจักรวาลที่สิบแปดถามพร้อมจินตนาการถึงคุณมิสเตอร์ซาตานแน่นอนเขาไม่มีวันพลาดงานนี้แน่ๆเดี๋ยวนะนี่ห้องฉันเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ ปังจากจักรวาลที่สิบหกเดินเข้าไปในห้องที่เธอบอกว่าเป็นของเธอปังจากจักรวาลที่สิบแปดยืนรออยู่ตามลำพังมองหาแววตาของมิสเตอร์ซาตานในความมืดแต่ไม่มีเวลาแล้วร่างอีกคนของเธอก็ออกมาพร้อมแคปซูลในมือ กลับออกไปข้างนอกกันเถอะนางพูดพร้อมดึงมืออีกฝ่ายออกไปด้วยกันอีกครั้งเมื่อพวกเธอออกมาก็เห็นว่าทรังกับโกเทนจากทั้งสองจักรวาลกำลังคุยกันอยู่ใกล้ๆกันโกฮังและบีเดลก็กำลังสนทนาส่วนพิกโกโลทั้งสองยืนนิ่งอยู่ไม่ไกล ขณะที่ปังจากจักรวาลที่สิบหกกำลังเปิดใช้งานแคปซูลปังจากจักรวาลที่สิบแปดก็รีบเข้าไปถามคำถามกับพิกโกโลคุณพิกโกโลจะไม่ไปคุยกับตัวเองจากจักรวาลหนูหรอคะฉันไม่ใช่ประเภทที่ชอบพูดเรื่องตัวเองนักว่าแต่ฉันเห็นว่าเธอถือกระบองวิเศษอยู่ใครเป็นคนฝึกเธอหรือคุณปู่ไงล่ะปังพูดด้วยความภาคภูมิใจซุงโกคู โกคูน่ะหรอพิกโกโลแปลกใจอ่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วถ้างั้นฝากทักทายเขาด้วยนะเขาพูดพร้อมรอยยิ้มปังนิ่งอยู่ครู่หนึ่งพยายามเข้าใจสิ่งที่นาเมกจากจักรวาลที่สิบหกต้องการจะสื่อแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกจากร่างอีกคนของเธอบอกว่าเตรียมถ่ายรูปแล้ว ปังยิ้มตอบแล้ววิ่งกลับไปทั้งสองคนโอบแขนกันแล้วโพสท่าถ่ายภาพเครื่องถ่ายภาพบินได้ลอยขึ้นมาอยู่ตรงหน้าปรับระดับความสูงและระยะอย่างแม่นยำก่อนจะกดชัตเตอร์พร้อมแสงแฟลชอ่อนๆรูปสองใบหลุดออกมาจากช่องปังจากจักรวาลที่สิบหกเดินไปหยิบมันแล้วกดปุ่มให้เครื่องเก็บกลับเข้าแคปซูลก่อนเก็บใส่กระเป๋าปังจากจักรวาลที่สิบแปดเดินมาใกล้ๆเพื่อรับรูปถ่ายอีกใบทั้งสองต่างดีใจที่ได้เก็บภาพความทรงจำครั้งนี้ไว้ในมือ ขณะที่สองสาวกำลังตื่นเต้นคุยกันเรื่องรูปถ่ายทรังและโกเทนจากทั้งสองจักรวาลก็กำลังคุยกันอยู่ใกล้ๆว่าแต่โกเทนจากจักรวาลที่สิบแปดเริ่มลงทะเบียนเป็นโกเทนครูดหรอทรังจากจักรวาลที่สิบหกพูดแทรกลงทะเบียนแล้วล่ะเขาเสริมพร้อมรอยยิ้มถ้าเราได้เจอกันในทัวร์นาเมนต์ก็คงมันดีนะโกเทนจากจักรวาลที่สิบหกกล่าวด้วยความตื่นเต้นใช่แต่ไม่รู้จะจบยังไงนะสิทรังจากจักรวาลที่สิบแปดตอบโดยเฉพาะถ้าฟิวชั่นพลาดแล้วก็แย่แน่เลย แน่นอนอยู่แล้วทรังแห่งจักรวาลที่สิบหกเสริมนี่พวกเราโกเทนแห่งจักรวาลที่สิบหกเริ่มพูดขึ้นฉันกับทรังมีอะไรเล็กน้อยที่ต้องปรับจูนกันนิดหน่อยพอจะได้ไหมแน่นอนอยู่แล้วทรังแห่งจักรวาลที่สิบแปดตอบหลังจากหันไปมองเพื่อนในจักรวาลของตัวเองฉันคิดว่าเรารู้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไงเขาเสริมพร้อมมองไปยังตัวเองอีกคนหนึ่งของเขางั้นไว้เจอกันนะโกเทนแห่งจักรวาลที่สิบแปดกล่าวพร้อมโอบไหล่ตัวเองจากอีกจักรวาลอย่างสนิทสนม ทั้งสองกลุ่มจึงแยกย้ายกันไปทรังทั้งสองตรงดิ่งไปยังจักรวาลที่สิบสองทันที พวกเขาหวังว่าจะได้พูดคุยกับตัวเองจากอีกโลกและได้รู้หลายสิ่งรวมถึงเรื่องของแม่ด้วยโกเทนแห่งจักรวาลที่สิบแปดเมื่อเห็นเพื่อนกับตัวอีกคนของเขาเดินจากไปก็หันมาถามร่างอีกคนของตัวเองว่าว่าแต่นายอยากคุยเรื่องแฟนของพวกเราไหมแน่นอนอยู่แล้วอีกฝ่ายยิ้มกว้างก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะคิดเรื่องเดียวกันซ้อนกันได้แบบนี้นะฮ่าฮ่า โกคู อุบุ และเบจิต้าตัดสินใจออกจากปีกจักรวาลที่สิบแปดอดีตเจ้าชายชาวไซย่าตั้งใจจะไปหาลูกชายของตนในจักรวาลที่สิบสองด้วยความสงสัยใคร่รู้ว่าบลูมาเป็นอย่างไรบ้างแต่พอเห็นลูกชายทั้งสองกำลังมุ่งหน้าไปหาอีกคนเขาก็เปลี่ยนใจแล้วเดินตามโกคูเข้าไปยังปีกของจักรวาลที่สิบหกแทนอย่างน้อยก็ยังมีเรื่องลึกลับอีกมากมายให้ค้นหาในจักรวาลเหล่านี้ เมื่อพวกเขามาถึงก็เริ่มสังเกตผู้คนที่อยู่ณที่นั้นพวกเขาเห็นโกเทนสองคนโกฮังสองคนบีเดลสองคนปิกโกโลปังสองคนและเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนบราอย่างน่าตกใจเมื่อดูเผินๆปังทั้งสองดูคล้ายกันมากยกเว้นแค่เสื้อผ้าเท่านั้นเราก็เหมือนกันหมดนี่นาเว้นแต่โกคูเริ่มพูดพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งที่เขาเห็นโกฮังทั้งสองเดินเข้าไปหากันและโกฮังแห่งจักรวาลที่สิบแปดก็ถามขึ้นว่าทำไมพวกวากัสถึงเลือกจักรวาลของพวกเราสองจักรวาลถ้ามันเหมือนกันขนาดนี้มันมีความแตกต่างอยู่โกฮังแห่งจักรวาลที่สิบหกกล่าวขณะจ้องมองโกคูราวกับไม่เคยเห็นหน้ามายี่สิบปีและเป็นความแตกต่างที่ใหญ่มาก ดูเหมือนฉันจะไม่อยู่ที่นี่เฮอุบุพูดขึ้นขณะยังคงมองหาตัวเองจากอีกจักรวาลคุณปู ปังแห่งจักรวาลที่สิบหกทิ้งตัวอีกคนของนางแล้วกระโดดเข้าใส่โกคูกอดคอไว้แน่นน้ำตาคลอเบ้าแต่ใบหน้าก็ยังเปื้อนรอยยิ้มอุบุที่ยืนอยู่ใกล้ๆถึงกับถอยหลังไปหนึ่งก้าวจากพลังความสดใสของเด็กสาว ในที่สุดหนูก็ได้เจอคุณปู่แล้วปังพูดทั้งน้ำตาซุกหน้าลงบนคอของโกคูขณะนั้นเองลูกศิษย์ของโกคูก็หันไปมองหน้าไซย่าผู้เป็นอาจารย์โอ้ปังสองคนน่ารักจังเฮอืมโกคูเริ่มคิดออกเสียง ในจักรวาลของพวกหนูฉันคงตายไปแล้วอีกครั้งสินะเขาพึมพำพลางเงยหน้ามองฟ้าจินตนาการถึงวงแหวนของเทวดาลอยอยู่เหนือหัวตัวเอง เบจิต้าแอบหัวเราะหึ่ๆในใจด้านหนึ่งเขาก็ขำที่เพื่อนของเขายังตายอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งแต่ก็อดคิดไม่ได้งั้นหมายความว่าฉันก็ตายด้วยหรือเปล่าเขาคิดในใจรอยยิ้มเริ่มจางหายทันใดนั้นเสียงเรียบนิ่งแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากทางเข้าของจักรวาลที่สิบหกเงาร่างและมือข้างหนึ่งที่สวมถุงมือสีขาวปรากฏขึ้นก่อนชัดเจนจักรวาลของพวกเราทั้งสองแยกจากกันตั้งแต่ตอนที่ฉันปรากฏตัวขึ้นชายคนนั้นกล่าวขณะเดินออกมาจากเงาของทางเข้าเผยเห็นร่างของนักรบปริศนาอย่างเต็มตัวเขามีรูปร่างสูงปานกลางแต่กำยำผมสีดำตั้งขึ้นโดยมีปอยเล็กๆตกลงมาบนหน้าผากรัศมีที่เขาแผ่ออกมานั้นไม่มีใครเปรียบได้ชุดที่เขาสวมคือเสื้อคลุมสีน้ำเงินทับด้วยกางเกงสีส้มแบบชุดกิและที่หูทั้งสองข้างมีตุ้มหูประดับอยู่ชัดเจน เขาเป็นชาวไซย่าหรือให้ถูกคือการฟิวชั่นของชาวไซย่าสองคนเมื่อร่างนั้นปรากฏตัวขึ้นทั้งเบจิต้าและโกคูถึงกับตาโตด้วยความตกใจเบจิโต้ทั้งสองตะโกนขึ้นพร้อมกันร่างกายก้าวถอยออกไปหนึ่งก้าวโดยอัตโนมัติจากแรงอึ้งของความจริงที่อยู่ตรงหน้า